ช่วยเด็ก 4 เดือนจากรถร้อน ถูกแม่ทิ้งไว้ตามลำพัง เด็กหญิงวัย 4 เดือนแสนจะโชคดีที่มีชีวิตรอดมาได้ หลังถูกทิ้งไว้ตามลำพังภายในรถที่ร้อนจัด ตำรวจคาดว่าเด็กนิรนามถูกทิ้งอยู่ภายในรถนาน 40 นาที ขณะที่อุณหภูมิสูงกว่า 30 องศาเซลเซียส อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจสตีฟ เอโกและซาร่า มาโซนีได้ผ่านไปได้ยินเสียงเด็กร้องในลานจอดรถ พลเมืองดีทั้งสองที่ไม่รู้จักกัน ได้ร่วมมือกันพยายามที่จะช่วยชีวิตเด็กด้วยการเปิดประตูรถ แต่กลับล้มเหลว อดีตตำรวจวัย 53 ปีรายนี้จึงตัดสินใจใช้ค้อนขนาดใหญ่จากรถของเขา เพื่อทุบทำลายกระจกรถ ก่อนจะเข้าไปช่วยเด็กน้อยออกมาได้จนสำเร็จ พลเมืองดีทั้งสองรายได้ส่งมอบเด็กให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม่ของเด็กถูกตั้งข้อหากระทำการประมาท ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสวัสดิภาพของเด็ก ขณะนี้เด็กน้อยอยู่ในความดูแลของคุณพ่อของเธอ ถ้าคุณเห็นเด็กติดอยู่ในรถแบบนี้ คุณจะช่วยไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ